สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาไปดูนะครับ ข้อสอบวิชาสามัญนะครับ วิชาฟิสิกส์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งอยู่ในบทเรียนฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับ โดยข้อสอบข้อนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องครึ่งชีวิตนะครับ แล้วก็ อัตราการสลายตัวนะครับ ของธาตุกัมมันตรังสีนะครับ รูป จากภาพหน้าปกนี้นะครับ ก็นำมาจากในหนังสือนะครับ เล่มนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านดูได้นะครับ มีเนื้อหาที่ดีแล้วก็ รูปสวยงามนะครับ เราลองมาดูเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรเดียมนะครับ ไอโซโทป สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ขออนุญาตเรียกว่าเรเดียม สองสองหนึ่ง แล้วกันนะครับ มีจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดแปดห้า คูณ สิบกำลังเก้า นิวเคลียสนะครับ แล้วก็มีค่ากัมมันตภาพ หนึ่ง มิลลิคูรีนะครับ หากนำเรเดียม ดังกล่าวนะครับ มาวางทิ้งไว้นะครับ ถามว่าต้องใช้เวลานานกี่วินาทีนะครับ จึงจะสลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของตอนเริ่มต้นนะครับ โดยกำหนดให้ หนึ่ง คูรีนะครับ เท่ากับ สามจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังสิบ นิวเคลียสต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้เนี่ยตรงไปตรงมานะครับ ก็คือหา ครึ่งชีวิตนะครับ โดยถามว่าในหน่วยวินาทีด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราจะหาครึ่งชีวิตเนาะ เราก็มีสมการอยู่แล้วเนาะ ก็คืออะไรครับ สมการนี้นะครับ ครึ่งชีวิตเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม หารด้วย แลมดานะครับ แลมดานี่ไม่ใช่ความยาวคลื่นนะครับ แลมดานี่เป็นค่าคงที่ของการสลายตัวนะครับ ส่วน ศูนย์จุดหกเก้าสาม เนี่ยก็คือเป็นค่า log สองนะครับ แต่ว่าเป็น natural log นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็หาครึ่งชีวิตจากสมการนี้นะครับ เพียงแต่ว่า แลมดานี่เราไม่รู้เนาะนะครับ เราก็ต้องไปหาเพิ่มเติมนะครับ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเขาให้ค่ากัมมันตภาพมานะครับ ค่ากัมมันตภาพคืออะไร ค่ากัมมันตภาพก็คืออัตราการสลายตัวนะครับ ก็คือค่า activity นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามสมการนี้นะครับ ก็คืออัตราการสลายตัวเนี่ยแปรผันตรงกับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ณขณะนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขียนสมการก็เลยได้เป็น a เท่ากับ lambda n นะครับ โดยที่ lambda เนี่ยก็คือค่าคงที่ของการสลายตัวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จัดรูปใหม่นะครับ ก็จะได้ว่า lambda เนี่ยเท่ากับ a ส่วน n นะครับ ก็เอาไปแทนลงในสมการนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมาถูกไหมครับ จัดรูปใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ กลายเป็นว่าครึ่งชีวิตเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม n หาร n n หาร a นะครับ โดยที่ n เนี่ยก็คือจำนวนนิวเคลียสนะครับ a นี่ก็คือค่ากัมมันตภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ คำนวณได้เลยนะทันทีเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เราก็ใช้ข้อมูลจากโจทย์เนี่ยมาแทนค่าได้เลยนะครับ อันนี้นักเรียนจะสังเกตว่า ค่า A กับ N นะครับ ก็คือเป็นตอนเริ่มต้นนะครับ ก็คือหมายความว่า ตอนเริ่มต้นนะครับ มีนิวเคลียสจำนวนเท่านี้นะครับ อัตราการสลายตัวก็เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเวลามันผ่านไปนะครับ ค่า กัมมันตภาพก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนไปตามจำนวนนิวเคลียสเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดจำนวนนิวเคลียสลดลงนะครับ ค่ากัมมันตภาพก็ลดลงด้วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสนใจณขณะตอนเริ่มต้นนะครับ คืออันนี้เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจ สิ่งที่เคยเรียนมาก่อนนะครับ ก็คือไม่อยากให้สักแต่ว่าแทนค่าแทนค่าลงไปแล้วมาออกมานะครับ ก็คือจะอธิบายเพิ่มเติมว่าเออค่ากัมมันตภาพเนี่ยมันก็ มันก็ไม่คงที่เนาะ มันก็เปลี่ยนแปลงตามจำนวนนิวเคลียสนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือยึดตามตอนที่ณณขณะเวลาเริ่มต้นนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมีค่ากัมมันตภาพเนี่ยหนึ่งมิลลิคูรีนะครับ แล้วก็มีจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้าคูณสิบกำลังเก้านะครับนิวเคลียสนะครับ อ่าเราก็แทนค่าลงไปเลยเนาะนะครับจำนวนนิวเคลียสตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ ก็คือ หนึ่งจุดแปดห้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ ทีนี้เนี่ยค่ากัมมันตภาพนะครับ เอ่อณตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งมิลลิคูรีเนาะ อันนี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับให้เป็นแบคคอเรลนะครับ หรือว่านิวเคลียสต่อวินาทีนะครับ เพื่อให้หน่วยมัน match กันกับข้างบนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เห็นมิลลิก็เห็นเหมือนเห็นอะไรครับ เห็นสิบกำลังลบสามดังนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนมิลลิคูรีนะครับให้เป็นนิวเคลียสต่อวินาทีนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือนักเรียนไม่งงเนาะ เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ โอเคไหมครับ ก็คือเรา เราก็เจอมิลลิเราก็ถอดมิลลิออกไป ก็คือคูณสิบกำลังลบสามใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งคูรี จะเท่ากับ สามจุดเจ็ด คูณสิบกำลังสิบนิวเคลียสต่อวินาทีนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า สิบกำลังลบสามคูรีนะครับ จะเท่ากับกี่นิวเคลียสต่อวินาทีนะครับ ก็จะได้อันนี้ออกมาเนาะนะครับ ไม่มีอะไรนะ เพราะนั้นเนี่ย นิวเคลียสก็ตัดกันไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ข้างล่างเป็นต่อวินาทีเนาะ ก็คือเด้งขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็นหน่วยวินาทีนะครับ ก็คือตรงกับหน่วยที่เราต้องการจากคำตอบที่เขาต้องการหานะครับ อันนี้เนี่ยคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สามสิบสี่จุดหกห้า นะครับ ก็ลองคิดเลขตามนะครับว่า ตรงกันหรือเปล่านะครับ เผื่อผมคิดเลขผิดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือเรเดียมสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีครึ่งชีวิตนะครับ เท่ากับ สามสิบสี่จุดหกห้า วินาทีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือเรเดียมสองร้อยยี่สิบหกนะครับ จะเห็นว่าเรเดียมสองร้อยยี่สิบหกเนี่ย เป็นเรเดียมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละไอโซโทปเนาะ อันนี้จะเห็นว่าครึ่งชีวิตเนี่ยยาวนานมากนะครับ ก็คือครึ่งชีวิตของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ปีนะครับ ในขณะที่เรเดียม สองร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีครึ่งชีวิตเนี่ยระดับวินาทีเนาะ ประมาณแค่ ครึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเป็นธาตุเดียวกันแต่คนละไอโซโทปเนี่ยจะเห็นว่าครึ่งชีวิตเนี่ยมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นักเรียน เผื่อนักเรียนแบบเออจะได้มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมเนาะ เผื่อบางคนไม่ได้ ไปอ่าน textbook อะไรเพิ่มเติมนะครับ จะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจข้อนี้แบบ ชัดเจนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ